ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
ลัคนาราศีมีนคุณมีดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือน แล้วก็ดาวพฤหัสก็มาอยู่ในเรือนวินาศของตัวคุณเองนะย้ายมาวันที่8พฤศจิกายนส่วนดาวศุกร์นั้นมาอยู่ในภพลอยกลางฟ้า นะเขาเรียกภพที่10ภพลอยกลางฟ้าได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรนะดาวศุกร์ของชาวลัคนาราศีมีนผมคงต้องบอกให้ฟังแบบนี้ว่าในกรณีของดาวศุกร์ที่เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะนั้น ย้ายมาได้ตำแหน่งมหาจักรและลอยกลางฟ้านะครับนั่นหมายความว่าคุณจะมีโชคดีจากการติดต่อประสานงานจากทางไกล จะมีอินคัมหรือโชคดีต่างๆในเรื่องการเงินที่มีการติดต่อประสานงานจากทางไกล นี่คืออิทธิพลของดาวศุกร์ในประการที่1ดาวศุกร์ก็ยังเล็งไปยังดาวเกตซึ่งก็หมายถึงต่างประเทศแน่นอนอยู่แล้ว แล้วก็จะมีดาวอาทิตย์กับดาวพุธนะครับที่ไปอยู่ในภพที่9ดาวพุธกับดาวอาทิตย์ตรงนี้ส่งผลให้สติปัญญาความคิดของคุณนั้นทำเงินทำทองได้อย่างเต็มที่ นะครับแต่พุธที่อยู่ในภพที่9เนี่ยก็ถือว่าเป็นพินทุบาทด้วยมันก็มีข้อบกพร่องมีตำหนิอยู่บ้างฉะนั้น การพูดการจาของชาวลัคนาราศีมีนนั้นคงจะต้องพูดจาในลักษณะที่ต้องระมัดระวังคำพูดอยู่บ้างเหมือนกันคงจะต้องเลือกใช้คำพูดที่ดีพูดง่ายๆคือพูดดีก็เป็นศรีแก่ตัว พูดไม่ดีก็สร้างศัตรูได้อย่างง่ายมากๆสำหรับชาวลัคนาราศีมีนในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับและชาวลัคนาราศีมีนอีกเช่นกันนะดาวเสาร์ยังคงครองอยู่ในเรือนลาภะได้เกษตราธิบดีชาวมีนยังมีเงินมีทองใช้สบายๆตลอดทั้งเดือนพฤศจิกายน แต่สิ่งหนึ่งที่ผมคงจะต้องเตือนชาวลัคนาราศีมีนเอาไว้สักนิดหนึ่งดาวเจ้าตัวไปอยู่วินาศเนี่ยพยายามอย่าไปยุ่งเรื่องของคนอื่นมากนะครับหรือใครก็จะมายุ่งอะไรกับเรามากผมคิดว่าเหมือนกับต่างคนต่างอยู่นะดีที่สุด นะครับขอให้คุณชาวลัคนาราศีมีนนะต้องระมัดระวังในสิ่งเหล่านี้สักนิดหนึ่ง นะครับอย่างไรก็ดีครับดาวราหูโยกหน้าดาวเสาร์โยกหลัง นะครับคำว่าโยกก็คือนับจากลัคนาไป3ราศีมีราหูโยกหน้าเสาร์โยกหลัง การจะมีการจะได้อะไรมาสักอย่างหนึ่งของชาวลัคนาราศีมีนไม่ว่าจะเป็นการได้เงินพิเศษ หรือแม้แต่การได้ผัวก็ตามเถอะ โอ้ยนะก็เป็นความลับบ้างก็ดีนะคะ อย่าเที่ยวไปบอกอะไรใครเขามากนักเลยนะเหมือนกับบรรดาเจ้าตัวไปอยู่ภพวินาศเนี่ยหลายๆเรื่องมันควรจะเก็บไว้เป็นความลับก็ไม่ได้ตายหงตายห่าหรอกถ้าไม่ต้องบอกใครอ่ะ <laughs> นะหรือบางคนอาจจะมีความรักแล้วคบกันลับๆไม่เปิดเผยก็ได้นี่แหละคือชาวลัคนาราศีมีน นะครับแต่ภาพโดยรวมๆของชาวมีนการเงินดีการเงินยังดีไม่ต้องห่วงถึงแม้ว่าดาวการเงินไปเป็นปะเนี่ยคือได้มาแล้วก็ต้องไปเจือจานคนอื่น นะครับหรือว่าได้มาแล้วต้องเอาเงินไปช่วยเกี่ยวกับเรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วยของคนอื่น ฟังให้ดีนะดาวการเงินของชาวลัคนามีนคือดาวอังคารอังคารไปอยู่ในเรือนมรณะแล้วก็ไปเป็นประอาจจะต้องเอาเงินไปช่วยเหลือคนอื่น นะในเรื่องสุขภาพร่างกายการเจ็บไข้ได้ป่วยหรือการเดือดร้อนของคนอื่นก็เป็นไปได้นะนี่แหละคือชาวลัคนาราศีมีน นะกับชะตาในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะ
ฟังดวงกับดวงD podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี